Hi there, this is ครูฝ้าย Welcome back to ครูฝ้ายอิงลิชชีวิตจริง Channel. Today we are going to learn about adjective. สวัสดีค่ะ วันนี้ครูฝ้ายจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของ adjective นะคะ เป็น adjective ที่ละเอียดขึ้น แล้วก็ซับซ้อนขึ้นเล็กน้อยนะคะ เราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
Adjective คืออะไร Adjective แปลว่าคำคุณศัพท์ ใช้ขยายคำนาม หรืออธิบายลักษณะของคำนาม คล้ายกับภาษาไทยนะคะ เช่น big dog หมาตัวใหญ่ คำว่า big ก็คือคำคุณศัพท์ค่ะ ที่อธิบายลักษณะของ dog ให้รู้ว่า dog ตัวใหญ่นั่นเองค่ะ ตัวอย่าง adjective เช่น The mountain is high ภูเขาสูง They are happy พวกเขามีความสุข The elephant is big ช้างตัวใหญ่ คำว่า high happy และ big ก็คือ adjective นั่นเองนะคะ adjective มีอะไรบ้าง เพื่อที่นักเรียนจะได้รู้จัก adjective ให้มากขึ้น และจะได้รู้ว่า adjective มีคำไหนบ้าง เราไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ
ชนิดของ adjective นะคะ วันนี้ครูนำมาฝาก 5 อย่างนะคะ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าให้นักเรียนรู้เพื่อเป็นพื้นฐานก่อนนะคะ ชนิดที่ 1 นะคะก็คือ opinion ค่ะ ก็คือความคิดเห็นความรู้สึกของเรานะคะ เช่น beautiful สวย เราอาจจะมองว่าคนนี้สวย แต่อีกคนเขาอาจจะมองว่าไม่สวยก็ได้ อันนี้เป็นความคิดเห็นนะคะ นอกจากคำว่า beautiful ยังมีคำว่า ugly น่าเกลียด happy มีความสุข unhappy ไม่มีความสุข hot ร้อน cold หนาว exciting ตื่นเต้น cool ใจเย็น หรือว่าเท่ก็ได้นะคะ adjective ชนิดที่ 2 นะคะ ก็คือ size ค่ะ size ก็คือขนาดรูปร่างนะคะ เช่น big small tiny tiny ก็แปลว่าเล็กเหมือนกันนะคะ medium ขนาดกลางๆ tall สูง short เตี้ย high ก็แปลว่าสูงเหมือนกันนะคะ adjective ชนิดที่ 3 นะคะ ก็คือ age ค่ะ age ก็คืออายุหรือยุคสมัยนะคะ เช่น old ความเก่าความแก่นะคะ new ใหม่ young ความเป็นหนุ่มเป็นสาวนะคะ ancient ความโบราณนะคะ adjective ชนิดที่ 4 ค่ะ shape เป็นเรื่องของรูปร่าง รูปทรงนะคะ เช่น thin ผอม slim ผอมเพรียว fat อ้วน Square รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส Rectangle สี่เหลี่ยมผืนผ้า Round ทรงกลม และ Adjective ชนิดที่ 5 นะคะ ก็คือ color ค่ะ พวกสีต่างๆนะคะ เช่น red brown green pink นะคะ วันนี้ครูก็นำชนิดของ Adjective มาฝากนักเรียน 5 กลุ่มคำนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้เข้าใจว่า Adjective เป็นยังไง มีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนจะได้มองเห็นภาพแล้วก็เข้าใจยิ่งขึ้นค่ะ
ต่อไปเรามารู้จักตำแหน่งการวาง Adjective นะคะ มีทั้งหมด 3 ตำแหน่งค่ะ ตำแหน่งแรกนะคะ อยู่หน้าคำนามค่ะ เช่น The black dog is running. The black dog is running. สุนัขสีดำกำลังวิ่ง คำว่า black เป็น Adjective คำว่า dog เป็นคำนาม ซึ่ง black อยู่หน้า dog ซึ่งเป็นคำนามนั่นเองค่ะ ตำแหน่งที่ 2 นะคะ หลัง verb to be is am are ค่ะ เช่น I am rich. I am rich. ฉันรวย Am เป็น verb to be rich เป็น adjective ซึ่งอยู่หลัง verb to be นั่นเองค่ะ และตำแหน่งที่ 3 นะคะ ก็คืออยู่หลัง linking verb ค่ะ linking verb ก็คือกริยาเชื่อมนั่นเองนะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ The flower smells good. The flower smells good. ดอกไม้มีกลิ่นหอม คำว่า smell เป็น linking verb และ good เป็น adjective ที่ตามหลัง linking verb นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือ 3 ตำแหน่งของการวาง adjective นะคะ หน้าคำนาม หลัง verb to be หลัง linking verb นั่นเองค่ะ ต่อไปครูจะอธิบาย linking verb เพิ่มเติมนะคะว่า linking verb หรือกริยาเชื่อมเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ คำแรกนะคะ appear appear ปรากฏ become become กลายเป็น feel feel รู้สึก remain remain ยังคง seem seem ดูเหมือนว่า sound sound ฟังดู taste taste ลิ้มรส look look ดู smell smell กลิ่น ทั้ง 9 คำนี้นะคะก็คือ linking verb นั่นเองค่ะ ครูจะยกตัวอย่างประโยคที่ใช้ linking verb อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เช่น You look good today. You look good today. วันนี้คุณดูดีนะ คำว่า look คือ linking verb และคำว่า good คือ adjective ที่ตามหลัง linking verb นั่นเองค่ะ ในเรื่องของตำแหน่งการวาง adjective ข้อที่ 3 นี้นะคะ ที่บอกว่า adjective ต้องตามหลัง linking verb นักเรียนจะได้เรียนต่อไปในชั้นที่สูงขึ้นนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนเพื่อเป็นความรู้ให้รู้เอาไว้ แต่สิ่งที่มากกว่าความรู้คือนักเรียนต้องนำความรู้ที่เรียนไปใช้ด้วยนะคะนำไปพูดในชีวิตประจำวัน นำประโยคตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างให้มาปรับเปลี่ยนประธานเปลี่ยน verb to be ดูนะคะ เช่นจะบอกว่าฉันมีความสุขนักเรียนก็พูดว่า I am happy ฉันสวย I am beautiful คุณแม่ของฉันใจดี My mom is kind เท่านี้นะคะ นักเรียนไปฝึกพูดบ่อยๆ แล้วเราก็จะพูดได้คล่องขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ครูฝ้ายก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สามารถติดตามครูฝ้ายได้ทาง YouTube และก็แฟนเพจ Facebook นะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ
So that is for today. I hope now you know how to use adjective. I will see you in my next one. Thanks so much for watching and don't forget to subscribe. Bye for now.